เอาพี่น้อง เฮาล้างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเก็บใส่เด้อพี่น้อง เอาสิมาเก็บใส่ฟิตไว้ก่อน ไก่หยังก็ล้างเรียบร้อยพี่น้อง ไก่บงไก่บ้านเฮาก็ใส่ใส่สิ ก็มีฝาปิด อันนี้เฮาล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กับปลาช่อนเลย ไป สิไป อันนี้เฮาก็ทันได้ล้างเด้อ อันนี้พี่น้อง อันนี้เฮาทันได้ล้าง เฮาสิใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เวลาเฮ็ดกินมันจั่งสิล้าง มันจั่งสิเปื่อย เดี๋ยวมันสิเปื่อยเนาะพี่น้อง ใส่ว่าผักหวาน ผักหวานเฮาก็สิใส่คลุกไว้พี่น้อง หวาน โอ้ย แต่ออนซอนผักเนาะพี่น้อง ไปแล้วเนาะ มีเงินหลายๆ เป็นแต่อยากซื้อ อยากซื้อ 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 จั่งสิบ่ เฮาล้างมันสิเปื่อยนะพี่น้อง เฮาจะทันได้ล้างอันนี้ ปิดฝาไว้ หลายชั้นแล้ว พูน นี่ละ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่เฮาก็เอาฝามาใส่ปิดไว้แล้ว พริกเฮาก็เด็ดขวนไว้เด้อพี่น้อง เด็ดขวนไว้ เก็บเมี้ยนล้างไว้ เวลาเฮาเฮ็ดกินจั่งสิง่ายนะพี่น้อง แบ่งเป็น เอิ้นหยังวะ เป็นพูดบ่ หรือเป็นอิหยังเฮาก็เอิ้นน่ะ เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิทันได้ล้างคือกันพี่น้อง เฮ็ดเสร็จเฮาก็เก็บใส่ตู้ก่อน เวลาเฮากินเฮาจึงออกมาล้าง อันใดที่เฮาฟิตเฮาก็ฟิตจั่งซี้นะพี่น้อง ปลา พวกปลา พวกไก่จั่งซี้ เฮาก็ฟิตช่องแข็งไว้ก่อนเนาะ นี่เฮาก็ได้บักนี่มาพี่น้อง ก็จะตำบักหุ่ง พริกเฮาเด็ดขวนนะพี่น้อง มันจั่งสิบ่เน่า เฮาบ่เด็ดขวนน่ะ เบิ่งแล้ว โอ้ย เน่า เฮาสิกินบ่ทันเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิเก็บเอาอันนั้นออก เขาเอิ้นหยังก็ฟองน้ำมันหรอวะ นี่เราก็เตรียมไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาจึงเฮ็ด ได้เฮ็ดง่ายๆนะ แต่ละอย่าง ปลาซิวเนี่ยเฮาสิหมกใส่อันหยังก็ พ่อบ้านลาวอยากกิน ไอ้หน่อไม้ส้มเพิ่นว่า หมกใส่หน่อไม้ส้ม หมกหม้อนะพี่น้อง อันนี้ ว่าจะไปซื้อปลา โอ้ย พ่อบ้านล้างจาน ว่าจะไปซื้อปลาพี่น้องเอ้ย ปลาบ่มามื้อนี้ เฮาก็เลยได้ปลาน้อย ปลาซิว ปลาซิว เพิ่นสิอยากกินหมกปลานะ เอาพี่น้อง อัปเดตส่ำนี้ละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่เด้อ เอาจะไปใส่ตู้เย็นบัดนี้ เพื่อเป็นชั้นเป็นชั้นไว้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ